ข้าอยากสรรเสริญด้วยหัวใจซื่อตรง
สวัสดีค่ะข้าพเจ้านางสาวหัทยาอินมาก
โปรดทรงชำระ
ชื่อเล่นชื่อกวาง วันนี้กวางอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือกวางในด้านการทำงาน ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่กวางใช้ชีวิตในกรุงเทพ กวางก็ได้เริ่มจากการทำงานไปด้วย และก็เรียนไปด้วย ซึ่งเริ่มแรกกวางทำงานเป็นแคชเชียร์ที่ เค เอฟ ซี ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เป็นเจ้าหน้าที่เวชระเบียนที่โรงพยาบาล และเมื่อกวางเรียนจบ กวางก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานบัญชีที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่กวางเปลี่ยนงาน รายได้กวางก็เพิ่มมากขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งพอค่ารายได้กับค่าใช้จ่ายมันไม่ balance กันเนี่ย ก็ทำให้กวางมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น และเมื่อมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นเนี่ย กวางก็จะใช้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตก็ยากลำบากมากขึ้นค่ะ ค่ะ ถึงแม้จะดูยากลำบาก แต่กวางก็ยังเดินติดตามพระเจ้าอยู่เสมอ กวางไปโบสถ์ไปแคร์สม่ำเสมอ และมีส่วนร่วมในงานคริสตจักร กวางได้อยู่ในทีมต้อนรับ และก็มีส่วนในการจัดห้องประชุมในรอบต่างๆ และในชีวิตส่วนตัวกวางก็ยังได้อธิษฐานขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า และเมื่อล่าสุดพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานให้กวางได้งานใหม่ ซึ่งเริ่มงานเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันสิบแปด ซึ่งงานใหม่ที่กวางได้นี้ก็มีรายได้เพิ่มจากงานเก่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กวางขอบคุณพระเจ้าค่ะ ค่ะ จากงานใหม่ที่กวางได้ทำก็มีรายได้มากขึ้นเพียงพอกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ก็ทำให้จากแต่ก่อนที่กวางเครียด เพราะว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนไม่เคยพอเลย แต่ตอนนี้กวางก็ไม่มีความเครียดนั้นแล้วค่ะ ค่ะ เมื่อพระเจ้าอวยพรกวางมากขนาดนี้ กวางก็อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตในหลายๆด้าน กวางอยากจะมาคริสตจักรในเช้ามาอธิษฐานรุ่งอรุณ และอยากจะศึกษาพระคำของพระเจ้าในชั้นเรียนต่างๆของคริสตจักร กวางตั้งใจที่อยากจะเป็นพี่เลี้ยงดูแลคน สร้างเขาให้เป็นสาวกของพระเจ้าอีกด้วยค่ะ กวางขอหนุนใจพี่น้องทุกท่านด้วยข้อพระคัมภีร์ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสี่ จงรอคอยพระยาเวห์ จงเข้มแข็ง และให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด เออ จงรอคอยพระยาเวห์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในความยากลำบาก ค่ะ สุดท้ายนี้กวางขอหนุนใจพี่น้องคริสเตียน และแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมคริสตจักรวันนี้เป็นวันแรก หากท่านวางใจในพระเยซูคริสต์ให้เป็นพระเจ้าในชีวิตของท่าน
ใจที่แท้จริง
วางใจพระองค์ในทุกสถานการณ์ พระองค์ไม่เคยมาสายในชีวิตของท่าน
มอบให้พระองค์
และทรงช่วยเหลือท่านได้ในทุกๆสิ่ง ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ
เพียงผู้ เดียว